สวัสดีครับเดี๋ยวผมคิมนะครับ วันนี้อยู่ในช่องบ้านสวนคิมนะครับ วันนี้จะพามาดูอโกลนีมา สุขสมใจปองนะครับ จะเป็นแดงๆแบบนี้นะครับออกเขียวๆนะครับ นี่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมคิมนะครับ อยู่ในช่องบ้านสวนคิมนะครับ วันนี้จะพามาดูอโกลนีมา เงินเต็มบ้านนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ผมครับ สวัสดีครับอยู่ผมคิมนะครับ อยู่ในช่องบ้านสวนคิมนะครับ วันนี้จะพามาดูอโกลนีมาอัญมณีแดงนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับดอกมันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับเดี๋ยวผมคิมนะครับ อยู่ในช่องบ้านสวนคิมนะครับ วันนี้จะพามาดูอโกลนีมา อัญมณีขาวนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับอัญมณีขาว ขอบคุณครับ นี่นะครับอโกลนีมา แสงเงินแสงทองสยามออโรร่าหรือโรเดนฟ้านะครับ นี่นะครับต้นอโกลนีมาทรัพย์มงคลกายหรือทรัพย์มงคลต้นครับจะเป็นแบบนี้นะครับขอบคุณครับ ฝากแฟนเพจ Memory of the Kim ความทรงจำของคิมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามช่องบ้านสวนคิม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ